กิจกรรมงานอนามัยโรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อ บ้านบ่อราษฎรบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมสำรวจสุขภาพช่องปากและสำรวจพฤติกรรมการรับประทานอาหารและขนมในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร จัดกิจกรรมในวันอังคารที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง และ หกทับสอง ทำแบบสำรวจพฤติกรรมการรับประทานอาหารและขนมในชีวิตประจำวัน โดยเก็บเป็นฐานข้อมูลสำรวจโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาคร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงพฤติกรรมการรับประทานอาหารและขนมในชีวิตประจำวันของตนเองกับกลุ่มเพื่อนร่วมชั้นเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร กิจกรรมตรวจคัดกรองภาวะอ้วนในนักเรียนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อ จัดกิจกรรมในวันอังคารที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อและ อสม.บ้านบ่อ ตรวจคัดกรองสุขภาพนักเรียนจำนวน สี่สิบสี่ คน สำหรับนักเรียนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ นักเรียนตรวจวัดความดันเพื่อตรวจวัดค่าความดันว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ นักเรียนชั่งน้ำหนักเพื่อคำนวณหาค่าดัชนีมวลกาย บุคคลที่มีค่าดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ระดับเกินตามมาตรฐาน มีภาวะความเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคอ้วนได้ นักเรียนตรวจวัดรอบเอวเพื่อคำนวณอัตราส่วนของรอบเอวต่อรอบสะโพก เป็นหนึ่งวิธีที่ใช้วัดไขมันและบ่งชี้ถึงภาวะสุขภาพของตนเอง ตลอดจนความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน กิจกรรมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดอ้วนลดพุงลดโรคในเด็กวัยเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกิน โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อ จัดกิจกรรมในวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเข้ารับการอบรมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดอ้วน ลดพุง ลดโรค ในเด็กวัยเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกิน นักเรียนเข้ารับการอบรมเรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกาย เพื่อเผาผลาญพลังงานในร่างกายให้หมดไป นักเรียนตรวจแบบทดสอบหลังการอบรมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดอ้วน ลดพุง ลดโรค ในเด็กวัยเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกิน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน นักเรียนร่วมออกกำลังกายด้วยท่าออกกำลังกายขั้นพื้นฐานง่ายๆ ปฏิบัติได้ด้วยตนเอง สาธิตโดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อ และนักเรียนแกนนำ กิจกรรมโครงการเสริมทักษะวัยรุ่นต่อการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อ จัดกิจกรรมในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อ รับลงทะเบียนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวน ห้าสิบ คน ตัวแทนนักเรียนร่วมตอบคำถามปัญหาวัยรุ่น ในหัวข้อ ทักษะวัยรุ่นต่อการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย ตัวแทนนักเรียนสาธิตการสวมใส่ถุงยางอนามัยที่ถูกวิธี การสวมใส่ถุงยางอนามัยที่ถูกวิธีสามารถช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ และช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น ซิฟิลิส หนองใน หรือโรคเอดส์ได้ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อ สรุปกิจกรรมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับนักเรียน ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้มาให้บริการด้านสาธารณสุข และมาให้ความรู้กับโรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อ ขอขอบคุณค่ะ